อย่าเขียน skill แบบกว้างเกินไป skill ที่กว้างเกินไปที่น้องๆทุกคนก็จะเขียนหน้านี่มนุษยสัมพันธ์ดีทำงานเป็นทีมขยันซื่อสัตย์อดทน ชอบเขียนมากถามว่ามันเป็นสิ่งที่ก็เขาต้องการไม่ใช่หรอ ก็ใช่ แต่ถ้าหากว่าเรานะคะมาแยกให้มันเฉพาะที่พี่เอสอนก็คือเรื่องของ hard skill และ soft skill น้องต้องแยกนะใน skill ที่น้องมีด้านบนเนี่ยก็คือ hard skill ในงานคอนเทนต์นะคะ พัฒนาคอนเทนต์ใช้โปรแกรมออกแบบทำภาพอินโฟกราฟิก ชัดเจนกว่า บอกว่าทำงานเป็นทีมเลยพวกนี้ไหมความคิดสร้างสรรค์นะคะ การสื่อสารทำงานร่วมกับผู้อื่นแก้ไขปัญหา จริงๆเนี่ยพี่เอจะบอกว่า skill ของ คนเราเนี่ย มันแบ่งออกได้เป็นทั้งหมด 3 ประเภท มี hard skill soft skill แล้วก็ human skill ส่วนมากเนี่ย น้องๆ มักจะไปเขียนแค่ human skill สิ่งนี้เรียกว่า human skill นะคะ ก็คือพวกลักษณะนิสัย แต่ว่าน้องลืมที่จะใส่ hard skill แล้วก็ soft skill ของตัวเองเนี่ยลงไป ดังนั้นเนี่ยมีได้ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยน้องต้อง balance ให้มันมีครบทุกด้าน